สามสามรอบ โอเคเห็นทุกคนนะเอาไปโบกมือหน่อยเลยจะได้อยู่ในวิดีโอนะ โอเคขอบคุณนะครับอ่าเห็นนะเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะโอเค โอเคครับอ่าได้ได้ได้อ่าโอเคเห็นทุกคนนะเห็นเอา bye bye นะครับ โอเคโอเค ขอบทุกคนนะ bye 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 หน่อยเร็ว โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเออขอบคุณครับพี่ มามาแล้วนะโอเค โอเคครับโอเค เห็นทุกคนแน่นอนตอนนี้ โอเค โอเคจ้าโอเคจ้า โอเคเอา bye bye หน่อยเร็วตรงนี้เร็วง่ายๆหน่อยเดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตนะ โอเค โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะ โอเค อ่ะตรงนี้ให้สามสามรอบ โอเคโอเคสองสาม
ทุกมุมทุกคนตรงนี้นะครับจะได้ภาพ
อ่ะ
อยู่ในคลิปวิดีโอของพี่ทิมพร้อมๆกันนะครับ
นี่นะ เห็นเห็นทุกคนเนาะโอเค
ติดตามได้ภายใน
เอาปรบมือหน่อยแล้ว
แล้ว ติดแฮชแท็กปากกาส้ม